โอเค
ค่ะ
สวัสดีนะคะ
คร
สัวัสดีแม่แม่ FC ทุกท่าน
บ ช่องซากุระ
พบกับช่องสังพังซากุระ family นะคะ
ครับ
วันนี้ก็ได้รับของฝากจากแม่แม่ FC ประมาณลังใหญ่ๆเบ้อเริ่มเลยนะคะ
ตัด
ก็
คุณพันนีนะ
มัน
จากคุณพันนีอีกแล้วนะคะ
ครับผมอีกแล้ว
อู้
ขอบคุณ
คุณ
กระฝั่งนี้นู่น
มากครับ
พันนี สวัส
สวัสดีครับ
ดี
ขอบคุณมากมากครับ
ค่ะก็ เมตตานะคะ ครอบครัวพังซากุระ family นะคะ
ครับ
ตัดเรียบร้อยแกะ
นี่แกะเลยบ่
นี่แตก
เลย
ไอ้เคอรี่มาส่งเขาบอกว่าแตกนะคะเขาบอกว่าแตก แม่ควานไม่ได้แกะเพราะว่า
นิ่งดิ
ยายของแตก
แกะเลยเนาะ
ทราบว่ามีอะไรบ้างนะคะ
แกะเลย
แกะเลย
เสียบปืนดิ
รอเสียบ
จะไปเรียนการเก็บแม่
โคตรคม คมมากเลยอ่ะ
อาจจะเป็นกะหรี่
อุ้ยอะไรอ่ะ
ส่ง
อะไรอ่ะ อะไรอ่ะ
ของเล่น
อู้ของเล่น
ของเล่นของเล่น
แล้วก็ตัวเอง แล้วกับ
ได้ไหม
มีของควานเขียวด้วย เหมือนกับ
ของฟังเสียงไหม โอ้
บอกว่ามีของควานเขียวอยู่ชิ้นหนึ่งนี่ในซองมัน
บุ๋ม อะไรเนี่ย
เดี๋ยว
อย่าเพิ่ง
จับดูก่อนของใครเนี่ย
อุ้ย
การนับมีอะไรบ้าง
อยากให้ความเขียว ให้วันเกิดความเขียวยศหลังอ๋อ อันนี้ซองของขวัญวันเกิด
ก็ไม่ได้
ย้อนหลัง
คือให้มารับที่นี่คือถ้าควานเขียวพานาเมมาก็ให้ที่นี่เขาว่าอย่างนี้นะ
อ๋อ
เหมือนเขาว่ามาอย่างนี้นะ
มีเสื้อ
เสียอีกแล้วโอ้ซากุระ
โอ้ซากุระ ซากุระ family โอ้มีเสื้อ
กล้าใส่ไหมนี่
ปลานะ
เราให้
สวยนะ
ไม่กลัวกลัวเขาว่าโอ้ซากุระอีกแล้ว
ซากุระไม่เป็นไร
ไม่ค่อยได้ลงคลิปนะทุกวันนะคะ
เสื้อตัวเดิม
เพราะว่าอยู่แต่ในบ้านนะคะไม่ได้ออกไปไหนก็ลงคลิปก็ มันเป็นเรื่องเดิมๆก็แล้วก็เลยไม่ค่อยได้ลงนะคะ
เสื้อเดิมด้วย
ยังเดินแน่นะ
อย่าพูดตามตรงนะคะไม่ได้เดิน
นะมันเอาทำนะมันเอา
ถ้าได้เดินถ้าอะไรก็จะ ลงคลิป
ด
ไม่น่าเบื่อูนะคะนี่อยู่แต่ในบ้าน
โก แขน
ก็เรื่องเดิมๆนะคะก็เลย
แถม
ด
ไม่ค่อยไดู้ลงคลิป
มีให้
อังเปา
10ตะกร้า
ฮะ
510ตะกร้าให้ป้าวงศาแม่ซากุระ
ตุน
น้องทุนหัว
แม่ควานไล่ขายผลไม้ก็ป้อนให้ด้วยนะคะโอเคค่
อังเปาเด้ นี่ เคยหาอังเปา
อ๋อครับ
ะ
มากูด้วย
โอเคนะคะโอเค
ครับ
เฮ้ยอังเปา
อันนี้เป็นผลไม้นะคะเป็นข้าวผลไม้10 ตะกร้าบ่
โอ้ซากุระ
โอ้ซากุระอีกแล้ว
สีชมพู
ลาฟานาลี
มีถุงมือนะครับทำงาน
อุ้ยอันนี้คืออะไร
เอาเส้นวอน
เชือก
เชือกหมวก
แรงหมดแข็งนี่นะ
ใช่
เชือก
อุ้ย
ใส่ยีน
อะไร
ไม่ได้มันจะถึงขนมมาก
รองเท้า
ขนม
เห็นตั้งแต่แรกแล้วแหละ
ไหนสองคนนี้ไม่ได้เงียบแท้วันนี้
เดี๋ยวดู ขนมข้างล่าง
ทำไมเงียบ
อู้
ซากุระ family อีกแล้วสีเขียว
เท่เท่เท่สวยสวย
วิ่ง
อ๋อ
สวยสวยโอ้นี่
ดูอ่ะ
เออสีเขียวเนี่ย
นี่นี่นี่
ซากุระ family ซากุระ family
นี่ควัน งานก็ไปซิตะแบงกี่กันแล้วไง
มีแบบลายด้วย
เอาอันนี้ให้พี่
ฉีดก่อนเที่ยว
นี่ให้ควันหนึ่งนะคะควันหนึ่ง
ครับขอบคุณครับ
ควันหนึ่ง
มีแบบลายด้วยแล้วก็อันนี้
อุ้ย มันคือน้ำ
อันนี้ก็เหมือนกันสีแดง
เที่ยวบ่
ถุงเท้ายายถุงเท้า โอ้ไม่ใช่ถุงเท้า
ครบครบไหม ว่าหลังแตก
เดี๋ยว เออ
ยายอันนี้อะไร
โอ้ย
นี่ก็สวย
สวยสวยมีแต่สวยสวยทั้ง้นั้นเลยขอบพระคุณมากๆนะคะ
โอ
ยอ
กราบขอบพระคุณมากๆนะคะ
อายอ
ที่เมตตา
นะครับมัน
ยาย
ครอบครัว
จะอร่อย
พังซากุระ
ตึงแค่
family นะคะ
ว่า
กราบขอบพระคุณมากๆนี่นะคะครอบครัว
แล้วควันเขียวแน่นอนแหละใช่ไหม
มีอยู่กันแค่นี้นะคะ
อันนี้ก็
โอ้ย
ครับขอบคุณครับ
แม่ดาดาก็ไปทำงานนะคะแม่ดาดาดีๆไปทำงาน
อันนี้ต้อง
มีแต่ของที่ชอบเราเลย
เอาไป ตรงไหน
โอ้ยบิ๊กได้รองเท้าอีกแล้วอ่ะ
อันนี้อะไร
ส่ง
เอาไว้ใส่
ไว้ใช้เอาไว้
ยายยาสีฟัน
มาม่าด้วย
ใช้ รองเท
ยาย
รอง้
า
ยาย
เท้า
โอ
ค้รับ
ขอบคุณค่ะ
ยาย
ไหน
นี่อะไร
ยาสีฟัน
แป้ง
เย่
แป้ง
เย็นตังงู
ได้ใช้แล้ว
ขอบคุณค่าก่อน
ผมรู้ผมจบผม ผมข้าวอะขนม
นี่ค่ะ
โอ้
มีคนแกะอันนี้
ไอบี ไอบี ไอบี
ทองม้วนทอง
นี่
อีท
ม้วน
มัดไปลูก
บุญกับเจ้า
ทองม้วนมันล้นมาตรงที่แตกยายก็เลยกินก่อนนะคะทองม้วน
วิตีโป้
มีทองม้วนด้วย
ไม่ใช่ปีโป้
เกนสั้นด้วยโอ้นะ
ตีโป้
ไม่ใช่ปีโป้
ปุดๆเลยครับ มีขนมด้วย
ยาขนมเต็ม
อู้เอลเซ่อุ้ยอันนี้ใหม่ล่าสุดอุ้ย
มีมาม่าด้วย
โอโนเบก็
ไหนเอ่ย ไหน
อุ้ยมีสบู่ด้วยนะจ๊ะ
มีแต่ของ
สบู่
หอมอ่ะ
ยังโทรศัพท์ไปแล้วผม
ขิง ไหนไหน
กาแฟเจอกาแฟตลอดทั้ง
คือ
แม่นี่วะ
นอนแกะ
แม่
นอนนี้
ไม้นี้
คือคอลิงครับ
ก็แม่ดู
คือพี่น้องคอลิงบอล
ก็แม่อยู่ มีกางเกงยีนด้วย
โอ้โห
โอ้เท่มากๆเลย
ครับ
ลืมพอลิงอยู่ด้วย
ได้เสื้อผ้าเยอะแยะ มีแต่ของ
พอลิง
สวยๆทั้งนั้นเลย
เรียกขนม
โดนใจควานบิ๊ก
ครับขอบคุณครับ
โดนใจควานบิ๊ก
ขอบคุณแล้วขอบคุณอีกนะครับผม
มัสแมนโล
พอดีช้างอยู่แต่ในบ้านก็เลยไม่รู้จะถ่ายคลิปลงยังไงนะคะพอถ่ายเรื่องเดิมๆก็เลย ไม่ได้ลงโทรศัพท์ใครนะ ใครโทรมาอีก
กับหลับไปหมด
เพื่อนบอก หมดหรือยัง หมดแล้วนะคะครบครบไหม
อ๋อ
ครบนะคะโอ้
โอ้ โหซากุระ
นี่ซากุระนี่
นี่ก็สวย
นะฮันเซอร์ไม่หับซากุระ
เออ จะแนะนำว่าเครียดทั้งร้อยหนึ่งเนาะได้แค่นั้น
เออน่าจะ เป็นข้างหลัง ข้างหน้า
ข้างหน้าด้วยข้างหลังด้วย
ข้างหน้าก็สวย
เราเนาะ
เรา
หมดแล้วนะจูขึ้นเชิญ
ค่ะ
โอ้
ครับขอบพระคุณมากๆนะคะ
กินหน่อย
โอ้สองคนนี้กินขนมอย่างอร่อยอร่อยเลย
แล้ว
เออดีดี
ไม่รอเลย
อร่อย
แล้วก็กินตัวไหน
เออ มันปลิง มียาสีฟัน
ไม่เอาข้างหลังว่ะ
ยิงบ่แม่
กัดสอบเตะเนี่ยเออมาเออ จะของออก
เปิ้ลปทุมราชและ นักร้อง
อีกหลายๆคน
โดเสิร์ฟเวลาจีธุระจำเป็นจะเสิร์ฟแก้ได้ไหมเลย
สวงานเนาะ
เสิร์ฟจีเวลาจีนี่จีงาน
อังเปา
เสิร์ฟงานนะก็จะหับซ้ำๆ พูดภาษา ทางนี้นะภาษาสวย <laughs> อาศัยทำงานเสียดายมันแต่ซื้อสวยๆเนี่ยมันคือง่ายๆไม่ควรรู้ซ้ำๆไอ้จุดนี้ควรก็ไปเลย
เนาะจำไหน
ควรรู้น่าจะเสียสีน่ะเนี่ย
อันนี้สิ
เลือกดูคน เลือกดูคนมีแต่เสื้อสวยๆซากุระ
จงแล้ว
โอ้กล้าใส่ไหมคะนี่เดี๋ยวเขาว่า
ขา นี่ฮะมอง
ช้าง
เสา
โอ้เขาว่าไป คิดมากอีกแล้ว
กันกล้อง
ขอโทษขออภัยนะคะ ตื้นตันนะคะตื้นตัน ดีใจมากๆเลยนะคะ ไม่มีคำที่จะพูดนะคะกราบขอบคุณมากๆนะคะ
พร พร
ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ อย่าเจ็บอย่าไข้อย่าจนนะคะเงินทองไหลมาเทมานะคะ แคล้วคลาดจากโรคภัยไข้เจ็บนะคะ
จุดไทยอ่อนครับ
สุขภาพสุขภาพมากแล้ว
ครับนี่นะครับแม่ควาน
ค่ะ ขอบคุณมากๆนะคะ ขอให้คุณพัน
ในเด็กๆโอ้โหเด็กๆไม่มาขอบคุณด้วยเลยเนี่ย
ภาพ ร่างกายแข็งแรงนะคะ ขอบคุณค่าก่อน
กินขนมเลยนะครับผมโอ้
ยัง กินอยู่
ครับขอบคุณครับ
ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ เงินทองไหลมาเทมานะคะ
ครับ ครับ
แถวคลาดจากโรคภัยไข้เจ็บนะคะกิจการงานขอให้เจริญ รุ่งเรืองรุ่งเรืองนะคะกราบขอบพระคุณค่ะ
ครับนี่นะครับผมแม่ควานก็ อวยพรให้แล้วนะครับ ก็ขอ จบคลิปเพียงเท่านี้นะครับผม
ไม่ได้ถ่ายตัวหนูให้ดู
ครับ
หลายวันแล้ว
เลือกไปถ่ายให้เบิ่ง
อยากไปถ่ายตัวหนูหน่อยค่ะ
ครับ
จะไล่ขายผลไม้ไหมอะไร
น้องทุนหัวก็อยู่ทางนู้น เฮ็ดหยังอยู่น้อทุนหัว นี่ทำคอก ทำไอ้ที่กั้น เวลาแม่ เอาแม่ซากุระออกมาถูนะครับ ยังไม่เสร็จเลย ทำไปเรื่อยๆนะครับ ตื่นหัว ตื่นหัว ดูเปื้อนหมดแล้ว อาบน้ำนะครับ ผมก็เล่นดิน ไหนทูนหัวไหน ทูนหัว มาแล้ว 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 เย้ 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 ขอบคุณครับ นี่ครับ น้องทูนหัว เป็นจังได๋ ทูนหัว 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 ขอบคุณคุณแม่พรรณีนะครับผม น้องทูนหัวก็สบายดีนะครับ ทูนหัว ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับผม ซากุระ สวัสดีค่ะหน่อยเร็ว เสียง ขอบคุณค่ะ ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับผม สวัสดีค่ะ สวย เสียง เสียงหน่อย โอ้โห ไม่เสียงเลย เสียงหน่อยเร็ว สวัสดีค่ะ เดี๋ยว ทำไมมันไม่ฟังเลย แม่ซากุระ ฮะ เดี๋ยวต้องให้สวัสดีก่อน <laughs> ให้ช้างสวัสดี ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับผม กด Subscribe ให้ด้วยนะครับผม ก็ไม่มีอะไรจะบอกนะครับ นอกจาก อ่ะ ทูนหัว สวัสดีครับ ทูนหัวขึ้นมา ขึ้น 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 ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับผม สวัสดีครับ เอาไป